ศัพท์สำคัญที่ต้องรู้ก่อนวางแผนซื้อประกันชีวิตนะคะ สวัสดีค่ะศศินาเรืองโอชานะคะ เพจประกันตัวแม่บายแม่ติ๊กนะคะ ก่อนที่เราจะวางแผนประกันชีวิตนะคะ เราควรที่จะรู้คำศัพท์เกี่ยวกับการทำประกันชีวิตก่อนนะคะ เป็นไหมคะว่าทำประกันไปนะคะ ไม่รู้ว่าทำอะไรตัวแทนอธิบายตั้งนาน เอ๊ะไม่เข้าใจว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร เพราะว่าใช้ศัพท์เฉพาะนะคะ วันนี้นะคะติ๊กจะมาอธิบายนะคะศัพท์แต่ละตัวนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้เข้าใจนะคะว่าศัพท์แต่ละตัวหมายถึงอะไรกันบ้างนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะที่ทุนประกันชีวิตนะคะ ทุนประกันชีวิตหมายถึงจำนวนเงินค่ะที่บริษัทประกันชีวิตนะคะ ต้องจ่ายให้กับเราตามสัญญานะคะ อย่างเช่นเงินครบสัญญานะคะ หรือว่าเงินที่ได้รับหลังจากการเ, เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบี้ยประกันชีวิตนะคะ เบี้ยประกันชีวิตหมายถึงจำนวนเงินค่ะที่เราต้องจ่ายให้กับบริษัทประกันภัยนะคะ ประกันชีวิตนะคะ เพื่อที่ต้องการความคุ้มครองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วการจ่ายเบี้ยประกันนะคะ จะเป็นการจ่ายแบบเป็นงวดงวดไปนะคะ และผู้เอาประกันชีวิตล่ะ ผู้เอาประกันชีวิตก็หมายถึงผู้ที่ได้รับความคุ้มครองนะจากกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ ก็คือผู้ซื้อประกันนั่นเองนะคะ และผู้รับผลประโยชน์นะคะ คือรายชื่อผู้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ ซึ่งเป็นทายาทโดยชอบธรรมนะคะ หรือผู้เกี่ยวข้องทางสายเลือดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ติ๊กฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ติ๊กค่ะศศินาเรืองโอชาเพจประกันตัวแม่บายแม่ติ๊กค่ะ